สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กบจะมาทำ upside down cake นะคะ หรือว่าเค้กสับปะรดนั่นเองค่ะ เริ่มแรกเราจะไปละลายเนยก่อนนะคะ ทำตัวคาราเมลค่ะ เนยนะคะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ ละลายเขาให้ดีนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายแดงที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็คนเข้าไปเรื่อยๆจนตัวน้ำตาลกับเนยเข้ากันละลายดีแล้วจนกลายเป็นคาราเมลแบบนี้นะคะเราก็เทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้พิมพ์กลมหรือว่าพิมพ์เหลี่ยมได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ เกลี่ยเขาให้เสมอกันนะคะ กิ้งๆเอาก็ได้นะคะจากนั้นเราก็นำสับปะรดที่เราเตรียมไว้นะคะ มาเรียงให้เต็มพิมพ์เลยนะคะตามด้วยเชอรี่นะคะ เชอรี่เชื่อม ใส่มากน้อยตามความต้องการของเพื่อนๆได้เลยนะคะจากนั้นเราจะไปทำตัวเค้กกันค่ะ เราจะเริ่มจากการร่อนแป้งผงฟู เบกกิ้งโซดา แล้วก็เกลือไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่กบจะลงรายละเอียดส่วนผสมต่างๆไว้ใต้คลิปนะคะ ตรง description นะคะ เพื่อนๆลองไปเข้าไปดูได้นะคะอันดับแรกเราจะตีเนยให้ขึ้นฟูก่อนนะคะ เนยต้องเป็นเนยอุณหภูมิห้องนะคะ ตีเนยได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำตาลทรายขาวที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปตีผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นตามด้วยวานิลานะคะ ตามด้วยไข่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆใช้ไข่เบอร์ 0ก็ใช้แค่2ฟองพอนะคะ ของแม่กบไข่มันเบอร์เล็กค่ะ ก็เลยต้องใช้3ฟองนะคะ แล้วก็ไข่จะเป็นไข่อุณหภูมิห้องนะคะ จากนั้นเราก็จะตีไข่กับเนยจนขึ้นฟูค่ะ ค่ะ เราก็เติมแป้งนะคะ จากนั้นเราก็ ค่อยๆคนค่ะ ให้เขาเข้ากันแล้วค่อยตีนะคะ ด้วยสปีดต่ำนะคะ ไม่งั้นแป้งจะฟุ้งนะคะ สุดท้ายนะคะ เติมน้ำสับปะรดที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆตีผสมให้เขาเข้ากันนะคะ จริงๆแล้วจะใส่น้ำสับปะรดก่อนแป้งหรือใส่แป้งก่อนน้ำสับปะรดมีผลไม่แตกต่างนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเทใส่พิมพ์นะคะ ที่เราเตรียมไว้ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะยกให้เหนือพื้นนิดนึงนะคะ แล้วก็กระแทกไปประมาณ3ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการไล่ฟองอากาศนั่นเองค่ะ เอาเข้าอบนะคะ 175 องศาเป็นเวลา 45 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เค้กก็สุกดีนะคะ เราจะใช้ถาดหรือจานหรือที่วางเค้กก็ได้นะคะ เอามาคว่ำหน้าลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอเย็นนะคะ แล้วก็เราจะทำการคว่ำเอาก้นเขาขึ้นข้างบนค่ะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆขยับเขาค่ะ บางทีเขาก็จะหลุดง่าย ถ้าเกิดเขายังไม่หลุด ก็รอเขาสัก 3-5 นาทีนะคะ เดี๋ยวค่อยยกเขาออกค่ะ แต่ของมันก็มันร่อนนะคะ ร่อนก็จะยกออกง่าย ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สูตรนี้จะถูกใจคนชอบทานขนมนะคะ แต่ไม่ชอบหวานจัดนะคะ แม่กบแกะสูตรมาจากบล็อกเกอร์ฝรั่งนะคะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ ถ้าเกิดว่าอร่อยถูกใจมาเม้นบอกด้วยนะคะ วันนี้แม่กบไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ